สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี เอ Channel นะครับ ใน อี พี ที่ สิบสาม นะ อยู่ในเกมเดิมเลยนะครับ ของ NinoKuniCrossWorlds นะครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำตัวการให้กิฟต์กับ NPC นะ ซึ่งเมื่อวานนะผมลองไปดูคอมเมนต์เพื่อนๆนะ มีคนถามมาคอมเมนต์หนึ่งเหมือนกันว่าแบบเราจะให้แต่อาหารที่เขาชอบใช่ไหม เออ ตอนแรกผมคิดว่าเออ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็น่าจะให้ของที่เขาชอบสินะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า เออ แล้วอาหารที่ไม่ชอบอ่ะ จะมีไปทำไมถ้าอย่างนั้นนึกออกปะ <laughs> เพราะว่ามันมันให้แต่ของที่ชอบบางของไม่ชอบก็ไม่ต้องให้ <laughs> นึกออกไหม ซึ่งผมก็เลยลองไปนั่งอ่านๆดูนะครับ ก็เลยเจอว่ามันมีประเด็นเรื่องของฉายานิดนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเพื่อนๆ ก็คือหน้าตารางนี้เนอะก็คือเหมือนของข้างบนก็คือของที่ชอบใช่ไหมของข้างล่างคือของที่ไม่ชอบนะครับ ซึ่งตัวนี้เองอะครับ ผมเพิ่งมาเห็นตรงข้างล่างนี้เพื่อนๆ คือมันเป็นการปลดล็อกฉายานะ ซึ่งผมลองแปลดูแล้วเบื้องต้นนะ แปล translate นะครับ ก็ข้างบนเนี้ยฉายาเนี้ยมันจะได้จากการที่เราให้ของที่ชอบเนี่ยสามสิบห้าครั้งเพื่อนๆ คือเราต้องให้ของที่ NPC เขาชอบเนี่ย อย่างเช่นในสีฟ้าเนี่ย รวมกันทั้งหมดนะครับ สามสิบห้าครั้งนะครับ เอาไปให้เขานะ แล้วก็ฉายาล่างนี่เองเพื่อนๆ มันก็คือการเอาของที่เขาไม่ชอบอะสีแดงๆอันเนี้ยไปให้ สิบเก้า ครั้งเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดูเลยนะ ผมจะมาลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะ แล้วก็ผมอะเลือก <laughs> เลือกคุณคนนี้เป็นเหยื่อก่อนนะฮะ ถามว่าอะไรผมถึงเลือกป้าม่วงก่อนนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าทางอ่าของที่เขาไม่ชอบอะครับ มันทำค่อนข้างง่ายเนอะ มันใช้แค่ตัวแอปเปิลแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพดนะ ซึ่งเราหาได้ในสวนนะครับ อันเนี้ยผมอะเตรียมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วของที่ชอบเนี่ยผมก็จะเอาของเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ชุดผักย่างเนี่ยไปให้กับน้อง <laughs> ชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูชื่อนึงฮะ ดูชื่อแป๊บหนึ่งนะ เขาชื่ออะไรเอ่ยนะฮะ ก็ อ่า ทีเชลนะครับ ของคุณทีเชลเนี่ยเขาจะไม่ชอบผักย่างนะ แต่ว่าคุณชิงชิงเนี่ยชอบผักย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะ ว่าแบบการขึ้นคะแนนเป็นยังไง อันนี้ผมจะเริ่มจาก สิบเก้า ครั้งนะเพื่อนๆนะ การให้ของที่เขาไม่ชอบ อุ้ย โยนไปกัน ถือไว้ทำไมวะเนี่ย นะฮะ การให้ของที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบนะ สิบเก้า ครั้งนะ ผมมอบนะฮะ ส่งนะฮะ เดี๋ยวสิ ท่านจำได้ของอะไร ขอโทษด้วยที่ทำตัวเรื่องมาก แต่ผักไม่เกียร์ไม่ถูกปากข้าเสียดายจริงๆ ได้สองคะแนนนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมได้สองคะแนนนะครับ งั้นเราจะอัดให้เขา สิบเก้า ครั้งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมเร่งให้นะครับ ผมเร่งเลยเลยนะ เท่ากับว่าได้แค่ครั้งละสองคะแนนนะเพื่อนนะ
One hour later.
นะฮะ ทีนี้เราได้ฉายาแล้วนะเพื่อนๆนะ คือฉายารับน้ำใจไปทีนะเพื่อนๆนะ ก็คือการให้ของที่ไม่ชอบ สิบเก้า ครั้งครับ เราจะได้ปลดล็อกฉายานี้นะเพื่อนๆนะ อ่ะ ทีนี้ผมก็ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปอัดให้คุณชิงชิงอ่ะ อีก สามสิบห้า ครั้งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดคลิปเร็วไปนะครับ อ่ะ ผมไปหาคุณชิงชิงก่อนนะฮะ มาครับ ผมเหลือผักย่าง สามสิบห้า ครั้งพอดี อุ้ยคนเยอะจัง คนลุมล้อมคุณชิงชิง ผมขอไปเซิร์ฟเวอร์อื่นนะฮะ มันเยอะอะ ไม่ใช่อะไรฮะ อยาก อยากเห็นคุณชิงชิงใกล้ๆฮะ เลยย้ายเซิร์ฟมาฮะ โอเค มา เราก็จัดหนักกันเลยนะฮะ อุ้ย ให้ของดีเลยโล ใช่เหรอ ขอลองให้ครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า นี่แล้วกันฮะนะฮะ อุ้ย เห็นไหมเพื่อนๆ ได้มาแปดเลยนะ จากศูนย์ขึ้นมาหนึ่งแล้วเหลืออีกสามนะครับ มันเดิมมันเต็มห้านึกออกปะนะครับ ได้มาอันหนึ่งอะแปดเลยนะเออ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราให้เขาเต็มแล้วอะ เราจะให้ได้อีกไหม คือจริงๆอะผมอยากใจผมอยากจะอัดให้คุณจริงๆให้หมดเลยนะ สามสิบห้า อัน เพราะผมอยากได้ อยากรู้ว่าตัวฉายามันจะได้เลยไหมฮะ แต่คิดว่าน่าจะได้นะเพื่อนนะ ลองดูฮะ ลองดูฮะ ไม่รู้ได้ไม่ได้นะ แต่ผมจะอัดไปก่อนนะฮะเพราะมันต้อง สามสิบห้า ครั้งไงเพื่อนๆนึกออกไหม สามสิบห้า ครั้งอะ แต่พูดถึงการเต็มแล้วให้ไปก็ไม่ได้อะไรเนาะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราถือว่าเรามาทำคลิปเนาะ เราจะได้ เราจะได้รู้ไปพร้อมกันนะ ผมจะได้ตอบได้แล้วว่าจริงๆเราก็ต้องปลดล็อกด้วยนะฮะ อันนี้เต็มแล้วนะ เต็มแล้วนะ เต็มแล้วยังให้ได้เพื่อนๆ ก็ให้ได้ เห็นไหม ให้ได้ปกตินะฮะ แม็กแล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้ต่อไปนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ผมตั้งใจจะมาปลดล็อกอยู่แล้วนะ ผมก็จะให้เขาแบบเต็มไปเลยนะฮะ หรือไม่งั้นเดี๋ยวผมขอเหลือไว้สามแล้วผมก็ไปหาคุณ คุณคนไหนอะ จูเลีย เพราะผมมีของที่เขาชอบสามอันนะเพื่อนๆนะ เออ อย่างนั้นดีกว่า เราจะได้เหลือผักไว้ใช้หน่อยหนึ่งนะฮะ ผมขอเหลืออันนี้สามอันนะเพื่อนๆนะ ผักย่างสามอันแล้วเดี๋ยวเราไปหาคุณจูเลียกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเร่งคลิปไปเลยดีกว่า โอเคเพื่อนๆครบแล้วนะเดี๋ยว ผมจะไปหาคุณจูเลียนะครับ ดูที่ฉายาได้ยัง เอ้ย ไหวพริบขั้นร้อย หรือเราได้แล้วว่ะ อ๋อน่าจะได้แล้วเพื่อนๆเพราะผมแอบไปให้ แอบไปให้ก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะฮะน่าจะปลดแล้วนะครับก็ไม่ต้องแล้วเนอะก็คือถือว่า ปลดล็อกฉายาแล้วนะครับก็คือให้ของที่ชอบสามสิบห้าครั้งนะเพื่อนและของที่ไม่ชอบอีกสิบเก้าครั้งเพื่อ เพื่อปลดล็อกนะครับ นะครับเพื่อนๆแล้วอย่าลืมไปกรอกโค้ดกิจกรรมนะเพื่อนก็คือมีโค้ดว่าโค้ด SPICY มั้งนะครับจะแจกเป็นตั๋วสุ่มอุปกรณ์ห้าใบนะเพื่อนโค้ดเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะ ตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมไปกรอกกันนะมันหมดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหามั้งถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบเอ็ดสิงหาครับรีบไปกรอกกันนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ลิงก์ที่เข้าไปกรอกไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะตรงตรงข้างล่างอ่ารายละเอียดคลิปนะครับแล้วก็ อ่าตัวตัวรหัสคุมของคูปองเนี้ยเดี๋ยวผมก็พิมพ์มาให้เพื่อนๆก็ก๊อปแล้วก็ไปไปไปโพสต์ลงเออไปก๊อปแล้วก็ไปวางลงเออ งงพูดแล้วงง ก๊อปแล้วก็ไปวางลงได้เลยนะเพื่อนๆนะอ่ะ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็เดี๋ยวผมประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำตัวของมาเบก เพิ่มเติมนิดนึงแต่อันนั้นคงแป๊บเดียวนะครับไม่ไม่นานมากหรอกนะครับ นะครับหลังจากที่ผมปลดล็อกของคุณชิงชิงนะคุณชิงชิงมาอยู่ใน ฟาร์มของผมแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะลองดูว่าเขาจะช่วยเราได้ไงได้บ้างนะครับก็ หลักๆนะครับเขาจะดูแลได้ทั้งหมดเก้าร้อยอันนี้คุณชิงชิงเขาดูแลเป็นต้นแอปเปิลนะซึ่งเราน่าจะต้อง <laughs> ใช้พวกนี้นะครับในการที่จ้างเขานะ นะครับ คิดว่าใช้หนึ่งเหรียญต่อการเก็บห้าสิบสี่นะครับน่าจะได้ให้ห้าสิบสี่ใบในใช้หนึ่งเหรียญต้นอ่อนนะครับแล้วก็ใช้อาหารได้หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะเพื่อนนะ และถ้าเกิดใช้อาหารสุดยอดนะครับสุดยอดอาหารเนี่ยได้สองร้อยสิบหกถ้าถามผมผมว่าใช้ธรรมดาก็พอเนี่ยเดี๋ยวผมลองนะ มอบของขวัญให้เขานะครับผมส่งขวัญให้นะอ่ะ คุณนิชิงก็ได้รับพลังงานเข้าแล้วครับเดี๋ยว ผมว่าแกน่าจะ น่าจะช่วยเราได้นะครับ อ๋อนี่ไง เราสามารถอัดให้แกแบบเต็มที่เต็มกราฟได้เลยครับ แสดงว่าเพื่อนๆอาหารน่ะ ไม่ใช่แค่เราอ่ะปลดล็อกเวลห้าแล้วเขามาอยู่ในสวนแล้วนะเราต้องทำอาหาร ต่อเพื่อให้เขาทำงานต่ออีกนะครับเหมือน เหมือนนอกจากแบบซื้อตัวแล้วอ่ะต้องมีค่าจ้างรายเดือนด้วยอ่ะ <laughs> ต้องมีเงินเดือนนึกออกปะ <laughs> ก็เป็นไกด์ไลน์นะเพื่อนๆแสดงว่าหลังที่เขามาอยู่ในสวนเราแล้วเงี้ยครับ ตาหวานเหมือนกันนะเนี่ยตาหวานเชียว หลังจากที่เขามาอยู่ในสวนเราแล้วเงี้ยครับเขาก็จะ ต้องมาเราก็ต้องมาจ้างเขาตลอดเพื่อนๆนึกออกไหม ก็โอเคนะฮะก็ก็ได้อยู่ฮะ มา ลาไปด้วยภาพเดิมๆ ขอนั่งเก้าอี้แล้วโบกมือลา โบกมือได้ไหม ไม่ได้ <laughs> นั่งอยากนั่งบอกอยากนั่งก็นั่งไปอย่ามานั่งโบกมืออะไรนะฮะ ก็ ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆ ก็เป็นระบบ NPC ส่วนใหญ่นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรนะครับ คำแนะนำ คำติชม คำถาม อะไรก็แล้วแต่นะฮะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับ อาจจะแบบตอบช้านิดนึงนะ อาจจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับ พอดี ทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยนะฮะ แต่ว่าจะพยายามมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับผม